ชื่อพัดนะคะ เมื่อก่อนเป็นพนักงานบริษัทค่ะ ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น ทำงานอยู่ที่ฮิโรชิมา แล้วทีเนี้ยเวลาที่ไม่มี โอ ที หรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดหาวิธีที่จะหาอาชีพเสริมให้กับตัวเอง เจอธุรกิจเนี้ยตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่น เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันจะมีช่วงที่รัฐบาลญี่ปุ่นอ่ะเขาลด โอ ที พนักงานเพื่อที่ต้องการให้คนญี่ปุ่นพักผ่อนเขาก็เลยลด โอ ที กัน เราก็เลยได้รับผลกระทบตรงนั้นไปด้วย แล้วก็เลยคิดว่าทำอาชีพเสริมอะไรดี แล้วก็เลยมาเจอกับธุรกิจบีโค ตอนนั้นคิดว่าธุรกิจเนี่ยที่มันตอบโจทย์ที่สุดก็คือธุรกิจที่สามารถทำที่ไหนก็ได้ มีคนสต็อกสินค้าให้ มีคนส่งสินค้าให้ แพ็คสินค้าให้ เพราะว่าเราอ่ะอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหม ไม่สะดวกที่จะแพ็คสินค้าเอง ส่งสินค้าเอง สต็อกสินค้าเอง แล้วบีโก้เนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ในราคาแค่หลักพัน แถมยังมีเว็บไซต์ให้อีก เว็บไซต์ขนาดใหญ่ให้อีก ก็เลยตกลงที่ธุรกิจนี้ ทำมาประมาณสองปีสามปีแล้ว ตอบโจทย์มาก ทำธุรกิจกับบีโก้เนี่ย นอกจากจะเราจะได้ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นอาชีพอิสระ ทำที่ไหนก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ ไปเที่ยวที่ไหนก็ทำได้ ยิ่งถ้าเราต้องการขายสินค้าแบรนด์ไหน เราก็สามารถแจ้งมาที่ทีมงานบีโก้ได้ว่าเราต้องการขายสินค้าแบรนด์นี้ สินค้าแบรนด์นี้ หรือไม่เรายังสามารถเอาสินค้าของเราอะที่เป็นเครื่องสำอางอะมาจอยกับทางบีโก้ได้ด้วย ถ้าใครที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่นะคะ ธุรกิจแฟรนไชส์บีโก้เนี่ยตอบโจทย์ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ก็มันก็เป็นธุรกิจ ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรก็ที่ได้ร่วมงานกับบีโก้ก็มันก็เป็นธุรกิจที่ผู้หญิงทุกคนตามหานะ ธุรกิจเครื่องสำอาง อย่างสมมติว่าถ้าเราอยากจะเปิดช็อปอย่างเงี้ย ก็มีสินค้าให้เราแบบทุกแบรนด์เลย หรือไม่ถ้าเราไม่อยากเปิดไม่อยากสต็อก เราก็สามารถที่จะขายออนไลน์เขามีเว็บไซต์ให้ มันก็ตอบโจทย์แล้วนะ ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ